วัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮจอร์ดบนเต็งครับนำทุกท่านชมฟุตบอลโคปาอเมริกานัดชิงชนะเลิศนะครับอาร์เจนตินากับโคลัมเบียครับ จังหวะเปิดมาของโคลัมเบียครับจังหวะนี้ครับโคโดบ้าครับยิงลูกนี้ เฉียดเสาไปนิดเดียวครับออกหลังไป แล้วจังหวะของโคลัมเบียอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นมาแล้วยิงไกลเลยครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้โหถือว่าโอกาสของโคลัมเบียในช่วงครึ่งแรกนั้นทำได้ดีเลยนะครับเนี่ย ติดเซฟนิดหนึ่งครับทางด้านของมาร์ติเนส และเป็นจังหวะของอาร์เจนตินาบ้างครับเดเคลดิมาเรียครับปาดมาลูกนี้เซฟไปได้ครับโอ้โห ถือว่ามีโอกาสบุกกันทั้งคู่ครับแหมจังหวะนี้วากาสนะครับ เซฟออกหลังไป แต่จังหวะของทางโคลอมเบียบ้างครับขึ้นมา พาบอลขึ้นมาทางซ้ายครับแต่มีอาการ บาดเจ็บของทางเมสซี่นะครับ จังหวะที่เข้าไป วิ่งเข้าไปที่จะไปแย่งบอลกับดิอาร์ตนะครับเหมือนทางด้านของข้อเท้าพลิกนะครับ แล้วเป็นจังหวะของโคลัมเบียครับเปิดมาจังหวะนี้ย้อนกลับมา แล้วไปทำฟาวล์ครับ ก็มีจังหวะฟาวล์กัน บ่อยครั้งครับแม็กอลิสเตอร์ครับ ก็จบเกมนะครับในเกมเนี่ยเสมอไป 0-0 นะครับในนัดชิงเนี่ยมีการต่อเวลาพิเศษ และจังหวะของเดปาวครับปาดกลับมาลูกนี้แปรครับ ทางด้านของมาร์ติเนส ติดเซฟของวากัสไป แล้วโอกาสของโคลอมเบียครับขึ้นมาแต่โดนสกัดไว้ได้ครับแล้วเป็นจังหวะสวนกลับของทางอาร์เจนตินาครับจังหวะนี้ เดปาวครับ ให้มาจังหวะนี้ยิงเลยครับทางด้านของมาร์ติเนสครับเข้าไปในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ เป็นทางว่าจ่ายของทางโรเซโลนะครับขออภัยเปิ้ลมาให้กับทางมาร์ติเนสจังหวะนี้ครับในนาทีที่112นะครับ ยิง แสกหน้าทางด้านของวากาสเข้าไปครับโอ้โหถือว่า เข้าไปกอดกับเมสซี่เลยนะครับ และจังหวะของโคลัมเบียครับ จังหวะคลุกคลิกหน้าโกลแล้วไม่มีอะไรครับเข้ามือของมาร์ติเนสไป โอกาสของโคลัมเบียในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็จบเกมนะครับโอ้โหทางด้านของอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2024 ครับเอาชนะทางด้านของโคลัมเบียในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้1-0 ยินดีกับเมสซี่แล้วก็ทัพอาร์เจนตินาด้วยนะครับ แล้วก็ไว้จะเจอกันใหม่กับการชมไฮไลท์แบบนี้ครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันฟุตบอลออนไลน์นะฮะท่านใดที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันกีฬาออนไลน์พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆนะฮะทางเรามีเว็บมาแนะนำนะพี่คุณพี่นะฮะสมัครสมาชิกวันนี้นะฮะเปิด user วันนี้ฝากเงินเข้าไปเพียงแค่100 บาทเท่านั้นเองฝากเงินเข้าไปเพียงแค่100 บาทเท่านั้นนะฮะเลือกรับของรางวัลจากทางเราไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อบอลเสื้อฮู้ดเสื้อกันหนาวแก้วเยตินะฮะทางเราจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมหรือ add ไลน์มาเลยกับผมที่ @bt002 นะฮะย้ำอีกครั้งนะ @bt002 นะฮะมีแอดด้านหน้าด้วยขอบคุณมากครับ